ผู้เฒ่าเอาเมียเด็กน้อย นิทานเรื่องนี้มีอยู่ว่า พ่อใหญ่อันหนึ่งบาดนี่ พอเมียเราตายแล้วเราก็หาเล่นสาวแล้ว สาวใหญ่สาวแก่เราบ่เล่นเด้เราเล่นสาวเด็กน้อยสาวซ้ำน้อยนี่ละ ฟันฟืนบ่ล่ะมาอ้ายฟันซอยมาว่าซั่น จ้าว่าซั่น มาเล่นไผเฮียน้อยโอ้ยเฮ้ยอย่ามันถือขาเนาะนี่มันหยอกเขานะ สาวก็นั่งเบิ่งผู้บ่าวฟันอยู่หั่นล่ะโอ้ยฟันฟืนนี่ คันบ่อยากฟันฟืนมันก็ต้องหาผัวแล้วว่าซั่นเว้าไปแล้วบาดนี้ ความพยายามอยู่ไสก็ความสำเร็จอยู่หั่นแล้วก็นำตื้อเอาแล้ว โอ้ยถึงสิเฒ่าก็สังขารยังหนุ่มอยู่ดอกหล่าเอ้ยท่าน แข็งแรงอยู่เด้ปึงปังคือเก่าอยู่บ่ต้องห่วงดอกว่าซั่นซ้ำเบาซ้ำน้อยอะล่ะว่าซั่นเฮ้ยว่าซั่น เอาว่าซั่น คันว่าแข็งแรงอีหลียำหมักบกให้เบิ่งกันนะ โอ้บักบกบ่นี่ว่าซั่น ยำเบิ่งกันนะว่าซั่น ว่าแล้วก็บักบกยัดใส่ปากแล้วยำจังได๋มันสิยำแตกเนาะบักบกคักๆตาฟ้าผ่ามันก็บ่แตกอยู่โอ้ยสาวทำน้อยก็หัวขวนน่ะ บ่ไหวดอกล่ะมันแก่นโพดว่าซั่นนี่ปานนั้นว่าแก่งว่าซั่นโอ้ยมันแก่นโพดกัดแนวอื่นสาว่าซั่น หือว่าซั่น ในที่สุดก็ได้กันอีหลีแล้ววะ พอแต่ได้เมียสาวแล้วบัดนี้โอ้ย เวียกนักงานเบาก็บ่ให้เมียจับเมียบายแล้วเราหักเมียเรา คันบ่จำเป็นบ่ให้เมียเฮ็ดวันต่อไปเอาใจเมียคักเมียหนึ่งเข้าไฟไหม้หมองที่เขาว่าหอมเนาะล่ะเนาะ เริ่มเครียดลองงองแรงแงงแล้วเฮ็ดบ่ถูกใจมันก็เฮ็ดใส่โลดฮะอิหยังบ่ ว้ายจอกไปเชื่อดอกเพราะว่า แนวผู้เฒ่าเนาะย่านเมียเครียด มามื้อหนึ่งบาดนี่ผู้เมียปิ้งกบสู่กินไหม้จนดำปี้ปี้โอ้มันไหม้คักแท้ดีแฮะว่าซั่น อิหยัง บ่แม่นหยังดอกใหม่ๆจังซี่ล่ะมันแซ่บว่าซั่นเพิ่นย่านเมียเครียด มักตัวนี้ไหม้นี่หอมพร้อมว่าซั่นคือข้าวจี่นี่ว่าซั่น หือว่าซั่น กินแล้ว บ่กินบ่ได้ย่านเมียว่าโอ้แซ่บ <laughs> โอ้คักขนาดกินโลดว่าซั่น บ่กินนำเจ้าดอกว่าซั่นห่วยบ่กินจังได๋ว่าซั่นกินซะคันว่ามันแซ่บนะว่าซั่นโอ้ก็แซ่บอีหลีนั่นล่ะ แซ่บขนาดฮะกินโลดซั่นแซ่บหลาย มีมื้อหนึ่งบาดนี่ เมียต้มปลาว่าสิป่นสู่กินขี้คร้านเลยบ่ป่นซ้ำดอกตักมาให้กินบาดนี่ ต้มก็เค็มเข้มเด้บาดนี่พอใหญ่สดต้นแล้วบาดนี่ โห ว้า โอ้ เข้มแท้วะว่าซั่นเข้มว่าซั่น บ่กล้าตีเด้เข้มจังซี่ล่ะแซ่บว่าซั่น มักเข้มๆจังซี่ล่ะว่าซั่นไว้ถ้ากินจังได้หลายมื้อว่าซั่นกินยอมๆเอา ว่าแล้วก็สดอีก นี่ล่ะเขาเอิ้นว่านัวเลิก ทางผู้เมียบัดลูกหนีเอากินซะสั่นคันว่าแซ่บว่าซั่น ผู้ผัวสดอีก เข้มเข้มเข้มว่าซั่นบ่เว้าบ่กล้าเว้าแฮงดอกว่าเราก็เลย มื้อต่อมาบาดนี้ อีนางน้อยมันก็สิตำบักหุ่งสู่กินตัวอ๋อ ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแต่น้อ ซั่น หือ ว่าแล้วมันก็เอาแต่ใจเนาะมันเครียดหยังมาแล้วใส่บักพริกหลายกว่าเก่าบาดนี้ หยุมบักหุ่งใส่ตำป๊อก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 ผู้ผัวก็นั่งเบิ่งอยู่ ตักปลาแดกใส่จักว่าจักซ้อน โอ้นั่นใส่ปลาแดกหลายเป็นตานัวเลิกแต่ละว่าซั่นผู้เมียบ่ปากดอก บักพริกก็ใส่แดงจึ้งครึ่งกินเผ็ดๆจังซี่ล่ะมันจังมีเหียมีแห้งว่าซั่นจังแข็งแรงเว้าดูหลายนางน้อยก็สากทางหน้าผากโป๊ะโลดเออว่าซั่นโอ้ ซั่นพ่อใหญ่ แกปากจับจับจับ คันที่ศูนย์ก็ย่านเมียเครียดจ้ะ <laughs> คันแม่นเด็กน้อยให้เราเด้เนี่ยละ ว่าแล้วก็มืองมหัวลูกแล้วโอ้ยล้างหน้ากันว่าซั่นแสบบักพริกว่าซั่นแท้ๆเพิ่นล้างน้ำตา